สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ พบกับผมนาย Justinated คนเดิม ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราก็กำลังจะเข้า patch สามจุดศูนย์ กันแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า patch ใหม่ก็ต้องมาคู่กับตัวละคร limited ต่างๆ จริงไหมครับ โดยในรอบนี้นั้นจะเป็นตัวละครใหม่อย่างตัวของ Tighnari แล้วก็การ rerun ถึง สาม ตัวละครด้วยกันอย่างตัวของ Zhongli Ganyu แล้วก็ตัวของ Kokomi น่าจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเลือกเปิดกันไม่ถูกกันเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง สี่ ตัวละครนี้ในเชิงของ meta กันซึ่งเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกัน แล้วก็เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันผมก็ขอฝาก Over Top Up ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย ทั้ง Genshin Impact Tower of Fantasy Ni no Kuni บางแพ็คเนี่ยลดกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากร้านค้าในเกมเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถูกสุดๆไปเลย แถมยังมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ไอ ดี Password เลยด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ แฟนเพจแล้วก็ไลน์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะ ตัวละครแรกคือ Tighnari ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างลำบากใจที่สุดแล้วครับ ด้วยความที่เรายังไม่มีทีมของธาตุไม้มาเปรียบเทียบให้เราได้เห็นภาพง่ายๆทำให้เราประเมินความสามารถของตัวละครนี้ได้ค่อนข้างลำบากครับ เอาเป็นว่าผมขอให้ข้อมูลเบื้องต้นเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนแล้วกันนะ ไว้ตัวละครเข้าจริงแล้วเดี๋ยวผมคงมีคลิปมาสรุปอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Tighnari นั้นเป็นตัวละครธาตุไม้ที่เน้น damage จากการชาร์จยิง โดยวิธีการเล่นนั้นคือการวาง skill E ไว้บนพื้นเพื่อลดระยะเวลาของการชาร์จยิงของตัวเอง พร้อมกับการใช้งาน skill ultimate เพื่อคอย burst monster เป็นระยะระยะ ซึ่งทีมที่เหมาะสมสำหรับ Tighnari นั้นคือการเล่น สอง ไม้คู่กับ สอง ไฟฟ้า เพื่อเร่ง damage จากการทำปฏิกิริยา spread ครับ กล่าวคือเราจะใช้ธาตุไม้และก็ไฟฟ้าแปะใส่ monster เพื่อให้ monster เข้าสู่สถานะ Catalyze จากนั้นจึงใช้ตัวของ Tighnari spam damage ธาตุไม้ทำปฏิกิริยา spread นั่นเองครับ รายละเอียดลึกๆเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนไปดูคลิปนี้ของผมแล้วกันนะ เพื่อนๆสามารถกดที่เครื่องหมายรูปตัว i มุมบนด้านขวาจอได้เลย ซึ่งในแง่ของ ดี พี เอส นั้นพอเราคำนวณคร่าวๆแล้วก็อยู่ในระดับที่โอเคครับ tier ของตัวละครนี้อยู่ใกล้ๆกับตัวของโยอิมิยะ หยันเฟย หรือว่าดีลุกในทีม Vaporize ทั่วไป ก็จัดว่ามี damage อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ในการเคลียร์ content ท้ายเกมได้ครับ แต่ไม่ได้ว้าวซ่าเท่ากับ National Team ทีม Double Hydro หรือว่าทีมอายากะมอร์กาน่าที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ในแง่ของมอนหมู่นั้น Tighnari ก็ดูจะมีปัญหาอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับ เนื่องจากการชาร์จโจมตีที่เป็น damage หลักของตัว Tighnari นั้น รวมถึงตัวของ skill ultimate มีลักษณะเป็นเพียงแค่ เอ โอ อี เล็กๆเท่านั้น หาก monster ไม่ได้อยู่ใกล้กันมากพอ damage ก็จะโดนแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับทำให้เราอาจจะต้องหวัง damage เอ โอ อี เพิ่มเติมจากตัวละคร sub ดี พี เอส ในทีมพอสมควรเลยล่ะ แต่อย่างที่บอกครับว่าตัวละครนี้เราค่อนข้าง blank กับมันพอสมควรเลย เพราะเรายังไม่มีทีมให้เปรียบเทียบให้เราได้เห็นภาพชัดเจน อาจจะต้องรอตัวละครเข้าเพื่อทดสอบอะไรเพิ่มเติมกันสักนิดหน่อยละกันนะครับ เราถึงจะพอทราบ power level ของตัวละครนี้ แต่จากการที่เราคำนวณเบื้องต้นแล้วพบว่าตัว ดี พี เอส ของตัว Tighnari นั้นอยู่ในเกณฑ์ที่จบ content ได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ใครที่อยากได้น้องเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราเปิดตั้งแต่ตอนที่อยู่ในตู้ Limited เลยแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่า Tighnari นั้นจะเข้าตู้ Standard Banner หลังจาก patch สามจุดหนึ่ง เป็นต้นไปก็ตาม เพราะการคาดหวังว่ามันจะหลุด rate มาในอนาคตเนี่ยโอกาสเกิดค่อนข้างยากพอสมควรเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นสายฟรีที่ไม่ได้มี Primogem อะไรมากมายมาเปิดกาชากันบ่อยๆ ตัวผมเองที่เติมพรพระจันทร์ทุกเดือนเพื่อเปิดกาชาเก็บตัวละครใหม่ๆมารีวิวทุกๆ patch เนี่ย ปัจจุบันยังไม่มีเครื่องฉิงให้เล่นกันเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารักน้อง Tighnari และคิดว่าตัวละครนี้มี mechanic ที่ค่อนข้างสนุก ก็เปิดเลยเถอะครับ อย่ารอหลุด rate เลยนะ ตัวละครต่อมาที่จะมาคู่กันในครึ่งแรกคือตัวอย่าง zhongli ครับสำหรับมุมมองในเชิง meta ของตัวละครตัวนี้ค่อนข้างไม่ดีเลยครับ ด้วยความที่ตัวละครตัวนี้นั้นเด่นในแง่ของการป้องกันซะเยอะ และมี offensive skill เฉพาะในเรื่องของการลดต้านทานธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นทำให้หลาย ๆ ทีม meta ในปัจจุบันในสล็อตที่เราสามารถใส่ zhongli ได้ การใส่ตัวละครธาตุลมจะดูดีกว่ามาก ๆ เลยครับ เพราะเราจะได้การลดต้านทานธาตุที่มากขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากตัวของเซตสีลม ได้การ buff ค่า status เพิ่มเติม เช่นตัวของ อี เอ็ม ในกรณีที่เราใส่เป็นตัวของซูโครสหรือว่า damage bonus ในกรณีที่เราใส่เป็นตัวของคาซึฮะครับ และนอกจากนี้ยังได้ในส่วนของทีม DPS เพิ่มเติมอย่างมากมายมหาศาล จาก damage ของการ swirl แล้วก็ chain reaction ที่เกิดขึ้นตามมาอีกมากมายครับ ดังนั้นในแง่ของความคุ้มค่าในมุมมองของ meta นั้นก็ถือว่าค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีมีทีมที่ zhongli พอจะ fit in เข้ามาได้อยู่บ้างประมาณ สามถึงสี่ ทีมครับ ยกตัวอย่างเช่นในทีมของเซียวที่เน้น damage จากธาตุลม หรือทีมของอิโต้ที่เน้น damage จากธาตุหินล้วนๆ ซึ่ง สอง ทีมนี้นั้นเราไม่สามารถใช้เซตสีลมในการลดค่าต้านทานธาตุได้ การใช้ zhongli เข้ามาในทีมแบบนี้ก็ดูดีประมาณนึงครับ หรือในทีมที่เราไม่ควร dash หลบอะไรทั้งสิ้น เพราะจะส่งผลต่อทีม DPS โดยภาพรวม ยกตัวอย่างเช่นทีม ganyu Reverse Melt ที่เราต้องอาศัยการ set up skill ค่อนข้างมากทำให้ ganyu เนี่ยมีระยะเวลาจำกัดในการชาร์จยิง หากเราต้อง dash หลบ monster ก็จะทำให้จำนวนครั้งในการชาร์จยิงของ ganyu เนี่ยลดลง และส่งผลต่อทีม DPS จำนวนมากเลยครับ ดังนั้นการได้ zhongli มาช่วย support ganyu ในทีมแบบนี้ก็ดูดีพอสมควรเลยครับ หรือตัวละครอย่างโยอิมิยะที่ตัวคูณ เอ ที เค ที่แรงๆของเธอจะอยู่ที่ท้ายๆ รวมถึงเรื่องของปัญหา ไอ ซี ดี ของเธอด้วยทำให้เราอยากจะคลิกซ้ายรัวๆติดต่อกัน ห้า ครั้งอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เธอสามารถรีด DPS ได้สูงที่สุด การเอา zhongli เข้ามาในทีมแบบนี้เพื่อเพิ่ม Interruption Resistance ให้กับตัวโยอิมิยะก็ดูจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ ดังนั้นในแง่ของความคุ้มค่าในเชิงของ meta สำหรับตัวละครอย่าง zhongli นั้นขึ้นกับ ไอ ดี พอสมควรเลยครับสำหรับใครที่เปิดตัวของเซียว อิโต้ โยอิมิยะมาในตู้ก่อนหน้านี้ หรือ plan จะเปิด ganyu มาเล่น Reverse Melt ในตู้ถัดไป ตัวอย่าง zhongli ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีเลยครับ ส่วนใครที่ลง Abyss ในแต่ละรอบก็มักจะหยิบแต่ทีม meta จ๋าๆ อย่างทีมของ National Team มอร์กาน่า Double Hydro หรือทีม Tracer ก็ตาม ในส่วนนี้ก็ข้าม zhongli ไปเถอะครับ ตัวละครอย่าง zhongli นั้นไม่เหมาะกับทีมแบบนี้เลย ตัวละครต่อมาคือ ganyu ครับ จริง ๆ แล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ได้มีตัวละครอะไรเยอะแยะ ganyu เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยนะ ในช่วงต้นเกมที่เรายังไม่ได้มีอาวุธอะไรมากมาย เราสามารถ craft ตัวของ Prototype Crescent มาใช้งานเพื่อแบก ไอ ดี ในช่วงต้นเกมได้ และพอ late game มา ganyu ก็เป็นตัวละครที่มีความหลากหลายในการเล่นค่อนข้างสูงครับ มีหลาย ๆ ทีมที่ตัวเองไปเล่นแล้วค่อนข้าง work และมี DPS ระดับ meta เลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น หากใน ไอ ดี ยังไม่มีทีมแช่แข็ง และเราไม่ได้คิดอยากจะเปิดอายากะมาแบกทีมเนี่ย การใช้ตัวของ ganyu ก็สามารถ fit in ในทีมแบบนี้ได้ครับ หรือหากใครคิดจะเปิดอายากะมาเล่นในทีมแช่แข็งอยู่แล้ว ตัว ganyu เองก็สามารถหนีไปเล่นทีม Reverse Melt ได้ หรือจะเอามา support อายากะในทีมแช่แข็งก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่ยังมีตัวละครไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย ganyu เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดูดีเลยล่ะครับ แต่สำหรับผู้เล่น End Game ที่สะสมตัวละครมาเยอะมากๆแล้ว รวมถึงมีทีมต่างๆที่เยอะพอสมควร แต่กำลังคิดจะเปิดหาตัวละครเพิ่มเติมเพื่ออัปเกรดทีมเดิมๆของตัวเอง ganyu คงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีสำหรับเราสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมแช่แข็งอย่างมอร์กาน่าที่เมื่อก่อนนั้น ganyu สามารถแบก damage ได้ด้วย Quadratic Scaling ของตัวเอง ปัจจุบันการเล่นอายากาแทน ganyu ในทีมแบบนี้นั้น ก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในหลายสถานการณ์เลยครับ หรือสำหรับทีม Reverse Melt ที่เด่นในเรื่องของ damage เป้าหมายเดียว การใช้ตัวละครอย่างฮูเต๋าเล่นคู่กับตัวของเย่หลานหรือว่าซิงชิวก็ดูจะตอบโจทย์มากกว่า และก็เล่นได้ง่ายกว่าพอสมควรเลยครับ ดังนั้น ganyu นั้นอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่คุ้มค่าอะไรมากมายในกรณีแบบนี้อ้อส่วนใครที่ไปฟังมาว่าคนที่จะเล่น ganyu ได้ต้องเป็นคนที่ชาร์จยิงแม่นๆ อันนี้ไม่จริงเสมอไปครับ เรามีทีมอย่างมอร์กาน่ารองรับอยู่นะ ทีมแบบนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าแทบไม่มีช่วงของการชาร์จยิงเลย เราสามารถ อี คิว No Brain ได้ล้วนๆ แต่ว่าก็มี ดี พี เอส เทียบเท่ากับทีมระดับ meta หลายๆทีมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้เล่น Valorant Rank Iron อย่างพวกเราเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะ ฝึกเรื่อง rotation นิดหน่อยเล่นตัวละครนี้ได้ดีแน่นอนนะครับ ตัวละครสุดท้ายคือ Kokomi จริง ๆ แล้วเธอคนนี้จัดอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างโอเคครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคเท่านั้น ในปัจจุบันนี้ Kokomi เนี่ยเป็นตัวละครที่ทำหน้าที่อยู่ สอง อย่างครับ นั่นก็คือการแปะน้ำแล้วก็ heal โดยจุดเด่นของเธอคนนี้เนี่ยจะอยู่ที่เรื่องของการ heal อันมหาศาลครับ แต่ว่าบังเอิญว่าทีมที่เธอไปได้นั้นดันไม่ต้องการการ heal สักเท่าไหร่นัก ในทีม Tracer ที่เรียกได้ว่าดีสำหรับ Kokomi มากๆ ก็มีตัวละครอย่างซิงชิวแล้วก็เบโดคอยสร้างความปลอดภัยอันมหาศาลอยู่แล้วทำให้การใช้ตัวของซูโครสมา take field แทนตัว Kokomi นั้น คุ้มค่ากว่าในแง่ของการรักษาระยะเวลาของเซตซีโรมรวมถึงเรื่องของการแจก อี เอ็ม และก็ damage จากการ swirl ครับ อีกทีมคือทีม Permafreeze หรือว่าทีมแช่แข็งที่ใช้ตัว Kokomi มาแปะน้ำจากสกิล E แล้วก็ใช้ตัวของ ulti คอย reset ระยะเวลาของแมงกะพรุนเป็นระยะระยะ ทีมแบบนี้นั้นก็มีความต้องการการ heal ที่ค่อนข้างต่ำครับ เพราะ monster จะแข็งเป็นหินตลอดเวลา การใส่โมนาเข้ามาแทนในทีมแบบนี้จะดูดีกว่ามากๆเลยครับ เพราะเราจะสามารถรีด ดี พี เอส ได้เยอะขึ้นจากสถานะ Omen ของโมนา เผลอๆเราอาจจะเล่น rotation เดียวแล้ว monster ตายไปเลย จนไม่สามารถออกท่าตีใส่เราได้แม้แต่ฮิตเดียวเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นการ heal อันมหาศาลของ Kokomi นั้นสุดท้ายก็จะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ครับ และทำให้ Kokomi นั้นเป็นเพียงทางเลือกของหลาย ๆ ทีมเท่านั้น อย่างไรก็ดีในอนาคตอันใกล้นี้การมาของธาตุไม้อาจจะทำให้ Kokomi มีที่เล่นมากขึ้นก็ได้นะครับ เพราะเรากำลังจะมี combo Quick Bloom มาให้ได้ใช้งานกัน ไอเดียของทีมแบบนี้นั้นคือการแปะธาตุไม้ใส่ monster จากนั้นจึงแซมธาตุน้ำใส่ไประยะระยะครับ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดตัวของ Dendro Core ขึ้นมา จากนั้นจึงเอา damage ไฟฟ้าเนี่ยโจมตีใส่ monster ศัตรูที่โดน combo แบบนี้เนี่ยจะติดสถานะ Quicken ทำให้โดน damage ไฟฟ้าแรงขึ้น อีกทั้งไฟฟ้าที่เข้ามาในส่วนนี้เนี่ยยังทำให้ตัวของ Dendro Core เกิดการระเบิดขึ้น เกิดปฏิกิริยา Hyperbloom สร้าง damage เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งการจะเกิด combo แบบนี้ได้นั้นธาตุน้ำที่แปะใส่ monster จะต้องไม่ถี่มากจนเกินไป เพื่อให้เรายังคงเหลือออร่าธาตุไม้ติดอยู่บนหัว monster อยู่สำหรับการทำสถานะ Quicken ต่อนั่นเองครับ ดังนั้นตัวละครอย่าง Kokomi โมนาหรือว่าบาบาร่าที่มีการ apply Hydro Status อย่างช้าๆ ก็จะตอบโจทย์ในทีมแบบนี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งทีมแบบนี้นั้น format ในการจัดทีมจะเป็น หนึ่ง ตัวละครธาตุไม้ หนึ่ง ตัวละครธาตุน้ำ หนึ่ง ตัวละครธาตุไฟฟ้า และก็ หนึ่ง ตัวละครธาตุลมครับ และเนื่องด้วยเราเน้น damage จากตัวละครธาตุไฟฟ้าเป็นหลัก ธาตุลมที่เราจะใช้ก็คงจะเป็นตัวละครที่สามารถ buff damage ไฟฟ้าได้ ยกตัวอย่างเช่นตัวของซูโครสหรือว่าคาซึฮะเป็นต้น ใน patch สามจุดศูนย์ เนี่ยก็ยังไม่มีตัวละครธาตุไม้ที่สามารถ heal ได้เข้ามา ตัว heal ไฟฟ้าในปัจจุบันก็มีแค่น้องชิโนบุเท่านั้น ซึ่ง damage ส่วนตัวก็ถือว่าเบามากๆเลยครับทำให้เราเหลือสล็อตสำหรับตัวละคร heal แค่เฉพาะตัวละครธาตุน้ำเท่านั้นในบรรดาตัวเลือกธาตุน้ำที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ ตัวของโคโคมิโมนาหรือบาบาร่าเนี่ยทุกคนก็คงอยากจะใช้ตัวของโคโคมิมากที่สุดในการ heal จริงไหมครับดังนั้นทีมนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ใช้ตัวของโคโคมิได้มีประโยชน์พอสมควรเลย อย่างไรก็ดี patch Dendro ยังไม่เข้านะครับ สิ่งที่ผมพูดในตอนนี้ในความเป็นจริงอาจจะ work หรือไม่ work ก็ได้นะ ใครที่คิดจะเปิดโคโคมิมาเพื่อทำทีม Quick Bloom แบบนี้นั้น ยังไงก็รอดูการ test จากสตรีมเมอร์หลายๆท่านก่อนแล้วกันนะครับ เราจึงค่อยตัดสินใจเลือกเปิดอีกทีนะ และนี่ก็คือมุมมองในเชิง meta ต่อตัวละคร สี่ ตัวที่จะเข้ามาใน patch สามจุดศูนย์ นี้นะครับ แต่อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่า meta เนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างสำหรับเกมนี้ สิ่งที่สำคัญมากกว่าในการตัดสินใจว่าจะเปิดหรือไม่เปิดใครเนี่ยคือความรักที่มีให้กับตัวละครครับ รักใครชอบใครก็อย่าลังเลที่จะเปิดมากันนะ และก่อนจะจากกันไปผมก็ต้องขอฝากร้านเติมเกม Over Top Up ด้วยนะครับ ร้านเนี่ยรับเติมเกมถูกมากๆเลย บางแพ็คเนี่ยลดเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากในเกมเลยนะ แถมยังมีบริการเติมเงินแบบไม่ใช้ ไอ ดี Password เลยด้วย ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรง ผ่านทางแฟนเพจและก็ไลน์เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ